ช่วงนี้นะคะจะไปติดตามการปลุกพลังบัณฑิตแรงงานของกระทรวงแรงงานนะคะในการยกระดับอาชีพชายแดนใต้ค่ะ บัณฑิตแรงงานนะคะและอาสาสมัครแรงงานถือว่าเป็นกลไกด่านหน้าของกระทรวงแรงงานในระดับอำเภอและตำบลที่มีประสิทธิภาพ ช่วยยกระดับอาชีพดั้งเดิมให้มีความยั่งยืน สร้างรายได้และลดปัญหาการว่างงานในชุมชนนะคะ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
กระจูดรายา งานจักสานจากต้นกระจูดที่แสดงถึงอัตลักษณ์ของชุมชนมลายูมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งนอกจากสมาชิกในกลุ่มจะร่วมกันขับเคลื่อนจนเห็นผลเป็นรูปธรรมแล้ว ยังมีบัณฑิตแรงงานที่ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการประสานงาน ถ่ายทอดความรู้ และสนับสนุนการพัฒนาอาชีพนี้ในหลายด้าน ทั้งด้านการจัดฝึกอบรมเทคนิคใหม่ๆ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ทันสมัย การสร้างช่องทางการตลาดออนไลน์ รวมถึงการส่งเสริมให้เยาวชนในพื้นที่เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่น นอกจากนี้บัณฑิตแรงงานยังช่วยเชื่อมโยงภาครัฐและเอกชน เพื่อดึงทรัพยากรและการสนับสนุนเข้ามายังกลุ่มอาชีพกระจูดรายา ช่วยยกระดับอาชีพดั้งเดิมให้มีความยั่งยืน สร้างรายได้ และลดปัญหาการว่างงานในชุมชน
ในส่วนของกลุ่มกระจูดรายานะคะบัณฑิตแรงงานได้ลงพื้นที่ไปตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 ค่ะโดยเริ่มจากการผลิตกระเป๋าจากผ้ายีนนะคะทีนี้เราเล็งเห็นว่าในพื้นที่เนี่ยค่ะมีกระจูดเป็นจำนวนมากและชาวบ้านสานกระจูดเยอะนะคะเราก็เลยคุยกับทางกลุ่มเนี่ยว่าเราจะมาแปรรูปจากกระจูดธรรมดาให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ากล่องกระดาษทิชชู่กระเป๋าเอกสารบัณฑิตแรงงานนะคะจากกระทรวงแรงงานที่ส่งมอบให้เรานำความรู้เหล่านี้ซึ่งเราเป็นกลไกขับเคลื่อนที่เล็กนะคะแล้วเข้าไปส่งเสริมให้กับกลุ่มอาชีพเนี่ยได้พัฒนาไปถึงระดับโลกเนี่ยเรามีความภูมิใจมากค่ะแล้วก็เรายังยืนหยัดที่จะทำอาชีพนี้และก็ส่งเสริมพี่น้องของเราให้มีรายได้เพิ่มอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ที่ผ่านมาบัณฑิตแรงงานและอาสาสมัครแรงงาน ถือเป็นกลไกด่านหน้าของกระทรวงแรงงานในระดับอำเภอและตำบลที่มีประสิทธิภาพ สามารถเชื่อมโยงทุกภารกิจของกระทรวงไปสู่ประชาชนในพื้นที่ได้อย่างใกล้ชิด และเป็นที่ไว้วางใจของคนในชุมชน ดังนั้นการจัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการก็เพื่อติดตามผลการดำเนินงาน และระดมสมองจากผู้เข้าร่วมโครงการ ในการระบุปัญหา อุปสรรค และแนวทางการแก้ไข ผ่านกระบวนการคิดเชิงออกแบบและหลังจากนั้นจะถอดบทเรียนเพื่อนำไปสู่การพัฒนารูปแบบ และวิธีการทำงานให้ตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนในพื้นที่
วันนี้เนี่ยทางกระทรวงแรงงานเราก็มาเป็นการ สัมมนานะครับแล้วก็เชิงปฏิบัติการว่า บัณฑิตแรงงานเหล่านี้ เรา สร้างคุณประโยชน์อะไรให้กับ เพื่อนๆในพื้นที่ของตัวเองบ้าง ซึ่งใน บัณฑิตแรงงานของ3จังหวัดและ4อำเภอเนี่ยเป็นบัณฑิตในกรณีพิเศษคือในทุกตำบล1ตำบลมี1บัณฑิตแรงงานแล้วก็มี1อาสาสมัครแรงงานซึ่งถ้าหากนอกเหนือจากพื้นที่เหล่านี้ใน จังหวัดอื่นๆของประเทศไทยเราก็มีเฉพาะอสรประจำตำบลแล้วก็มีบัณฑิตแรงงานเฉพาะอำเภอละ1ท่าน เพราะฉะนั้นใน3จังหวัดและ4อำเภอของ3จังหวัด4อำเภอนี้ ถือเป็นกรณีพิเศษซึ่งทางกระทรวงแรงงานเราก็จะ ดูแลเป็นกรณีพิเศษเพราะ เป็นพื้นที่ที่มีรายได้น้อยนะครับ
ปัจจุบันมีบัณฑิตแรงงานทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น 725 คน เฉพาะพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และ4อำเภอของจังหวัดสงขลา มีจำนวน 380 คน ส่วนอาสาสมัครแรงงานทั้งในประเทศและต่างประเทศมีจำนวนทั้งสิ้น 8,154 คน เฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และจังหวัดสงขลา มีจำนวน 377 คน ที่ผ่านมาได้ร่วมกันดำเนินงานของเครือข่ายแรงงาน โดยเฉพาะบัณฑิตแรงงานเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่กำหนด ตามแนวคิด หลักประกันทางสังคมเด่น เน้นทักษะทันสมัย คนไทยมีงานทำ สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย เศรษฐกิจแรงงานไทยมั่นคง อัครพงษ์บุญชีพถ่ายภาพ ลลิตวดีแก้วสองเมือง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา